ปัญหาการกลั่นแกล้งกันหรือการบูลลี่ในโรงเรียนยังเป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อย ยิ่งในปัจจุบันนะคะ การเข้าถึงโซเชียลมีเดียทำให้การบูลลี่ในโรงเรียนถูกพัฒนาจนเกิดการกระทำที่เรียกว่าไซเบอร์บูลลี่อิง การกลั่นแกล้งคือพฤติกรรมที่แสดงออกทางร่างกาย คำพูด สังคม หรือทางไซเบอร์ ซึ่งมักเกิดขึ้นในสังคมที่มีช่องว่าง ระหว่างผู้ที่มีพละกำลังหรืออำนาจมากกว่า แสดงออกแก่ผู้ที่อ่อนแอกว่า ทำให้เกิดความเจ็บปวดทางร่างกายหรือจิตใจ รู้สึกด้อยคุณค่า และมีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำๆค่ะ ประเภทของการกลั่นแกล้งนะคะ ก็มี หก ประเภทที่ทุกคนควรรู้จักไว้ และเป็นที่พบบ่อยที่สุดในโรงเรียน มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การกลั่นแกล้งทางร่างกาย เช่น การตี การเตะ การต่อย สอง การกลั่นแกล้งโดยคำพูด ผู้กระทำจะใช้คำพูดดูถูกกันอย่างไม่ไว้หน้า เพื่อดูถูก ลดคุณค่า และทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดค่ะ สาม การคุกคามในเชิงสัมพันธภาพ ผู้รังแกมักจะแบ่งแยกผู้อื่นออกจากกลุ่ม กระจายข่าวลือ ควบคุมสถานการณ์ และทำลายความมั่นใจค่ะ สี่ การกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ เช่น การส่งข้อความ การเผยแพร่รูปภาพ หรือคลิปวิดีโอที่น่าอับอาย ไปจนถึงการด่าทอ การคุกคาม หรือการขู่ทำร้ายบนโลกออนไลน์ ก่อให้เกิดความอับอาย หรือทำลายชื่อเสียง
ห้า การกลั่นแกล้งทางเพศ เช่น การเรียกชื่อโดยมีนัยยะทางเพศ การแสดงความเห็นอย่างหยาบคาย ท่าทางที่หยาบโลน และการสัมผัสโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต การยื่นข้อเสนอโดยมีนัยยะทางเพศ และสื่อลามก
หก การกลั่นแกล้งโดยอคติ การกลั่นแกล้งดังกล่าวขึ้นอยู่กับอคติที่เด็กก่อนวัยรุ่นและวัยรุ่น มีต่อผู้คนที่ต่างเชื้อชาติ ศาสนา หรือรสนิยมทางเพศ การกลั่นแกล้งประเภทนี้อาจร่วมกับการกลั่นแกล้งชนิดอื่นๆ รวมทั้งการกลั่นแกล้งทางออนไลน์ ทางคำพูด ความสัมพันธ์ทางกาย และบางครั้งก็เป็นการกลั่นแกล้งทางเพศด้วยค่ะ